โตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุครับแม่
ให้พรให้แม่อะไรก็ให้ไป
ผมยงยุทธ พันธุ ขอเป็นตัวแทนพี่ๆน้องๆทุกคน ขออวยพรให้แม่โสภา พันธุ ซึ่งวันนี้เป็นวันปีใหม่ ครบรอบของแม่อายุ 80 ปี ขอให้แม่มีอายุยืนยาวนาน มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังอะไรขอให้สมปรารถนา ครับผม
ก็แม่ก็คิดให้ลูกทุกคนนะ ทำดีพูดดีคิดดี ทำแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ไม่ดีก็ตัดไปนะ แล้วก็ให้ลูกก็มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคไม่มีภัย มีความสุขกายสุขใจ พรใดที่เลิศที่ประเสริฐเป็นของลูกๆหลานๆ ลูกหลานจะทำกิจการก็เจริญรุ่งเรือง มั่งมีศรีสุข เป็นผู้ไม่เจ็บไม่จน เดินทางไปทางไหนก็เดินทางรอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันทุกอย่าง ร่ำรวย ร่ำรวยศรีสุข ร่ำรวยก็ต้องทำด้วยนะจ๊ะ
สาธุ